หลายคนรู้จักบางแสนนะครับและก็มาเที่ยวบางแสนอาจจะบ่อยด้วยแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักตำนานรักอมตะสามมุข-แสน ใครผิดคำสาบานต้องโดดหน้าผาตายตามกันในคลิปนี้ผมจะเอาเรื่องเล่าจากไทยรัฐออนไลน์นะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับตำนานของหาดบางแสนกัน สำหรับใครที่สนใจอยากติดตามรายการบางแสนวันนี้นะครับซึ่งผมจะนำเสนอรายการเกี่ยวกับบางแสนในทุกแง่มุมนะครับจะค่อยๆอัปเดตไปทุกวันก็ติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับคนที่เคยมาเที่ยวหาดบางแสนอาจจะไปแวะดูลิงที่เขาสามมุขหรือว่ากินอาหารทะเลอร่อยๆแล้วก็เที่ยวหาดทรายนะครับหรือว่าจะมาแถวแหลมแท่นนะครับหลายคนอาจจะรู้จักบางแสนและหาดทรายสายลมแสงแดดเป็นอย่างดีแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักตำนานรักอันลือลั่นนะครับที่ได้เล่าขานมาจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งผมไปอ่านเจอในไทยรัฐออนไลน์นะครับแล้วก็เอามาอ่านให้เพื่อนๆฟังเลยแล้วกันนะครับเรื่องค่อนข้างยาวนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมอ่านเลยแล้วกันตามตำนานนะครับกล่าวเอาไว้ว่าเมื่อปลายรัชสมัยกรุงศรีอยุธยาทะเลบางแสนและเขาสามมุขนั้นยังไม่มีชื่อปรากฏนะครับมีแต่เพียงตำบลอ่างหินซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลอ่างศิลานั่นเองครับมีเจ้าของโป๊ะนะครับหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามกำนันบ่ายนะครับมีลูกชายชื่อว่าแสนและห่างออกไปจากตำบลอ่างหินก็มียายและหลานสาวอาศัยอยู่ด้วยกันคู่หนึ่งนะครับซึ่งหลานสาวมีชื่อว่าสามมุขอาศัยอยู่เมืองบางปลาสร้อยเมื่อบิดามารดาเสียชีวิตลงสามมุขก็ได้อาศัยอยู่กับยายจนกระทั่งโตนะครับสามมุขมักจะชอบมานั่งเล่นดูหนุ่มสาวรวมทั้งเด็กที่มาเล่นว่าวอยู่ริมเชิงเขาเป็นประจำนะครับและมีเพื่อนที่คอยหยอกล้อเล่นก็คือลิงป่าที่ลงมาจากเขานั้นอยู่เป็นประจำขณะที่สามมุขกำลังนั่งเล่นอยู่มีว่าวตัวหนึ่งได้ขาดลอยมาตกอยู่ต่อหน้านะครับเธอจึงได้เก็บว่าวตัวนั้นเอาไว้โดยแสนได้วิ่งตามว่าวที่ขาดลอยมาซึ่งทำให้แสนกับสามมุขก็ได้เป็นที่รู้จักกันและได้มอบว่าวตัวนั้นไว้ให้กับสามมุขเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้พบปะกันเรื่อยมาจนเกิดเป็นความรักขึ้นและได้สาบานต่อหน้าขุนเขาแห่งนั้นว่า ทั้งสองจะครองรักกันชั่วนิรันดร์หากใครผิดต่อคำสาบานนี้จะต้องมากระโดดหน้าผานี้ตายตามกันโดยแสนได้มอบแหวนวงหนึ่งให้กับสามมุขเมื่อกำนันบ่ายทราบเรื่องเข้านะครับก็เกิดความไม่พอใจโดยแสนได้ขอร้องให้ผู้เป็นพ่อไปสู่ขอหญิงสาวที่ตัวเองรักเหตุนี้ยิ่งทำให้กำนันบ่ายไม่พอใจมากขึ้นจึงกักบริเวณแสนนะครับ ทำให้ทั้งสองไม่ได้พบกัน และในที่สุดกำนันบ่ายก็ได้ไปสู่ขอลูกสาวคนที่ทำโป๊ะให้กับแสน และได้กำหนดพิธีการแต่งงานขึ้น ข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปจนถึงหูของสามมุข กระทั่งวันแต่งงานของแสนมาถึง เมื่อแขกเริ่มทยอยมารดน้ำสังอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาว แสนได้ก้มหน้านิ่ง กระทั่งมีน้ำสังหลั่งรดลงมาพร้อมแหวนที่แสนจำได้เป็นอย่างดีว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนของสามมุข เมื่อแสนเงยหน้าขึ้นก็เห็นสามมุขวิ่งออกไปแล้ว ทั้งนี้แสนได้นึกถึงคำสาบานที่ได้เคยให้ไว้แก่กัน แต่ก็ปรากฏว่าสามมุขได้ขึ้นไปบนหน้าผาแห่งนั้น และได้กระโดดลงมาจากหน้าผาเสียชีวิต เมื่อแสนเห็นเช่นนั้นจึงตัดสินใจกระโดดตามคนรักลงไป ชาวบ้านต่างพากันเศร้าสลดใจเป็นยิ่งนัก ต่างพากันสาปแช่งกำนันบ่าย หลังจากนั้นกำนันบ่ายได้นำถ้วยชามและสิ่งของต่างๆ มาไว้ในถ้ำตรงหน้าผาแห่งนั้น และได้ตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่าเขาสามมุข และส่วนชายหาดที่ติดกัน เขาก็ให้ชื่อว่าหาดบางแสน เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักของทั้งสองคนจนถึงปัจจุบัน